เอาตรงนะแค่เปิดแก้วไม่ได้นี่ยังเปิดไม่ได้เอาโตขึ้นคุณไม่มีผัวหรอก อีหลี
ทำไม
ภาษาจำแก้วเปิดไม่ได้
แก้วเฉยๆเนี่ยแก้วเฉยๆ
อะไรเมื่อกี้คุณเปิดอะไร
กลัวมันหก
เปิดแก้วซื้อยังเปิดไม่ได้เนี่ยง่ายขึ้นสมัยมีผัว
มันแก้วเทใส่ในนี้ไงมันกลัวมันหกมันทำมือเดียวไม่ได้
เอาที่จะเปลี่ยนในฐานะที่ข่อยเป็นน้องเจ้านี่
เอาอย่าง
เจ้าสองคนเอากันในมันสม FC เขาเชียร์เราเพียง
เอากันจังไดเลยเนี่ย
ยังก่อน
เอากันแบบเป็นผัวเมียสมกับ FC เขาเชียร์เราเพียง
เออว่ะคือว่ะเอาว่ะ
เอาอย่างไหวบ่
ยังไง
โอ้ค่าดองแล้ว ไหวบ่
ยังไง
โอ้ค่าดองแล้ว
ว่างสัน
ไหวไหมลูกไหวปะ
ไหววะ ลูกไหววะเอาแท้
เอาแท้เอาแท้
ไหววะ
ไหวเปล่าไหวเปล่า